แม่พี่น้อง ยังไม่ง่วงใช่ไหมคะ บ้านใหม่ของเราเป็นไงบ้างคะ ชอบไหม ในขอเสียงพ่อแม่พี่น้องจากเวทีปทุมวันหน่อยค่ะ โอ้โห เยอะจริง อ้าว แล้วเวทีอโศกล่ะคะ เวทีอโศกอยู่ตรงนู้นนะแล้วหมู่บ้านเวทีราชประสงค์ สงสัยเวทีอโศกกับราชประสงค์อยู่ด้วยกัน และเวทีสวนลุมล่ะคะ ยังอยู่กันครบนะยังไงก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to our new home. Welcome our fellow patriots to our Lumpini Park stage, where the food is delicious, the atmosphere is lovely, and where we will continue to fight against Yingluck's government and uproot the Thaksin's regime. Our decision to dissolve the four stages were for the benefits of the Bangkokians after having shut down the four main intersections for the past month. Yingluck's government still refuses to resign and continue to ignore the calling for a reform from the majority of the Thai population. By returning all four intersections of the business district, we hope that the turnout of the Bangkokian supporters will be greater than before, and even more people will join our uprising at our final stage of this fight against the Thaksin's regime. Another reason for us for having to move to Lumpini Park is for the safety of our protesters. As the government continues to attack us, using violences and attacking our protest site with war weapons, we do not want to risk any more lives. No more lives should be lost because of the cruelty of the Thaksin's regime and of Yingluck's government. So to ensure everyone's safety, we decided to move here, where we can increase our security level to help protect everyone. Our uprising and demonstration against the, this government has brought all Thais together from different provinces all over the country to fight as one. This is the first time in Thai history that the Bangkokians and the rural residents have come together to fight by each other's sides. Our uprise has united Thailand as one.
Of course, only the Thaksin's regime and Yingluck's government supporters are against our uprise. The Thaksin's regime are power hungry, redeemably corrupted, and guilt-free of anything that they have done to this country and what they have put our country through for the past ten years. This is why the majority of the Thai population have joined us, calling for a true reform for our country before any election. Together, we will fight until we prevail, until we eradicate the Thaksin's regime once and for all, for a better and a fairer Thailand. Thank you and good night. ขอบคุณค่ะ โอเคไหมคะ ให้ปราศรัยต่อเลยเหรอคะ อ้าวพ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงนกหวีดดังๆอีกครั้งได้ไหมคะ โหแรงเยอะจริงๆ พรุ่งนี้เราไปปิดตึกไหนดีคะพ่อแม่พี่น้อง เราจะไปไม่รู้เราจะไปที่ไหนกันดีนะคะ ก็ยังนั่งคิดกันอยู่ว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้มีการเดินขบวน ไม่ว่าจะไปปิดหรือว่าไปเยี่ยมเยียนธุรกิจต่างๆของตระกูลชินวัตรพ่อแม่พี่น้องสนใจไหมคะ คือเราไปเยี่ยมกระทรวงบ่อยเหลือเกินแล้วเนาะ หลายกระทรวงแล้วค่ะ โดยเฉพาะกับเวทีปทุมวันเนี่ย ปันก็พาไปที่กระทรวงต่างประเทศบ้าง กระทรวงวิทยาศาสตร์บ้าง แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรม แต่ว่า ตันว่าต่อจากนี้เนี่ย เราน่าจะไปเยี่ยมตามธุรกิจของตระกูลชินวัตรดีไหมคะ เดี๋ยวเราฟังมติของมวลมหาประชาชนแล้วกัน ใครมีไอเดียอะไรจดได้เลยค่ะ แล้วส่งมาทางหลังเวทีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอยากจะไปที่ไหนกันบ้างดีไหมคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องคืนแรกที่เรามารวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สามเสนจนมาราชดำเนิน และหลังจากนั้นเราก็มีการแบ่งเวที ก็พ่อแม่พี่น้องจากเวทีราชดำเนินก็ไปประจำอยู่ที่เวทีปทุมวันบ้าง เวทีราชประสงค์บ้าง แล้วก็เวทีอโศก วันนี้ถือว่าเรากลับมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะสู้ล้างระบอบทักษิณให้หมดสิ้นไปจากประเทศชาติของเราค่ะ วันนี้เราต้องเข้มแข็งกว่าเดิม เพราะเรารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้ว และเราจะเป็นไทย เราจะไม่ยอมให้ใครมาแบ่งแยกดินแดงของเรา ใครคิดที่จะมาแบ่งแยกดินแดง เชิญไปอยู่ประเทศอื่นเลยค่ะ เราไม่ต้องการคนอย่างนี้หนักแผ่นดิน ส่วนพวกที่เป็นขี้ข้าระบอบทักษิณและก็คนที่อยู่ในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์พวกนี้เชิญเข้าคุกค่ะ คุกรอคุณอยู่ แต่อย่าพึ่งท้อ อย่าพึ่งถอยพ่อแม่พี่น้อง ที่จริงพี่น้องทุกๆท่านที่ออกมานั่งอยู่กับเราที่สวนลุม หรือมานอนค้างอยู่กับเราที่สวนลุมนี่ หัวใจของพวกท่านหัวใจนักสู้นี่ตันขอกราบคารวะจริงๆค่ะ สุดยอดมาก ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่ยังอยู่ที่บ้านและดูบลูสกายอยู่นะคะ ออกมาร่วมสู้กับเราค่ะ ตันเชื่อว่านี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ที่เราจะมาขับไล่ระบอบทักษิณเพราะชัยชนะอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ เหมือนที่ลุงกำนันได้พูดขึ้นมา อีกไม่กี่วันแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ออกมาออกมากันเยอะๆ ยิ่งเราคืนทั้งสี่เวทีแล้วเรากลับมารวมกันอยู่ที่สวนลุมออกมาได้แล้วพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่กรุงเทพออกมาทุกจังหวัดออกมาเยอะๆ ออกมาสู้ด้วยกัน ออกมาสู้เพื่อประเทศชาติของเราขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ จิตภัสร์กฤดากรค่ะ ไปกินอะไรมา <laughs> พักนี้